คันนี้นะคะมีชื่อด้วยนะคะ ชื่อน้องเขียวแตงโมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของรถนะคะ ว่าเป็นยังไงกัน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่กบเต็นท์ เอส ดับเบิลยู รถบ้านเมืองปทุมนะคะ วันนี้ตาโตนะคะ เหมือนเดิมค่ะ คันที่เคยแจ้งตั้งแต่คราวที่แล้วค่ะว่าเดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะเก็บงานยังไง เนี่ยค่ะ ก็เก็บงานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง โดยรอบรถนะคะ รถคันนี้เก็บสีใหม่ทั้งคัน นี่ค่ะ มือจับตอนแรกมาก็เป็นสีดำนะคะ เราก็ทำเป็นสีเขียว โลโก้ H สีแดง มีท่อด้วย รถคันนี้มีเซ็นเซอร์มาด้วยนะคะ ทำสีเขียว สีเดียวกับตัวรถ เหมือนเดิมค่ะ รถมีทรง ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ แล้วก็โหลดจัดทรงให้ ขับดีเหมือนเดิมค่ะ คันนี้ขับ ขับดีเลย ขับดี รถทุกคันเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ทุกคันนะคะ อ่า ไฟหน้าเหมือนเดิม ขัด กระจังหน้าคาร์บอน โดยรวมรถคันนี้ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ ถือว่าสวยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้าง ภายในนะคะ โดยรวมของภายในเบาะเบอะแผงประตูเราให้ความสวยงามของคันนี้อยู่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะคะ ที่ที่หายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือตรงช่วงนี้ค่ะ ที่มันดูอาจจะเดี๋ยวต้องเก็บงานให้อีกนิดนึงนะคะ ที่มันจะเห็น แต่สภาพโดยรวมของพวกแผงประตู ตัวดึงนะคะ พวกนี้ พวกนี้สวยงามค่ะ ไม่มีแตกหักนะคะ แล้วก็มีวิทยุของ เจ วี ซี ด้วยนะคะ มีลำโพงด้วย คันนี้รถเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ทำกุญแจรีโมทให้เหมือนเดิม พวงมาลัยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ อืม นี่ค่ะ โอเค เบาะ เบาะเท้าแขนมีอยู่ครบนะคะ โดยรวมคันนี้ถือว่าโอเคนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองเข้ามาชมได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันบ้าง อันนี้คือหน้าห้องเครื่องนะคะ อาจจะยังมีฝุ่นบ้างเพราะเรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ แต่ว่าอย่าง อย่างที่บอกนะคะ ว่ารถเก่าเราไม่ควรที่จะเอาน้ำไปฉีดมันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีระบบพวกไฟฟ้าพวกอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปโดนมัน แล้วก็รถคันนี้เปลี่ยนเครื่องแล้วนะคะ ขับดีเลย เป็นเครื่อง ดี สิบหก เอ นะคะ
เป็นเครื่องเก่านอกเชียงกงนะครับ
ใช่ใช่ อันนี้ที่พักน้ำ นี่นะคะ ใหม่ นี่ค่ะ ที่เปิ ใหม่ไม่มีแตกหักนะคะ เพจอยู่ครบนะคะ สวยเลยค่ะคันนี้ โดยรวมถือว่าโอเค ถ้าใครหารถไปใช้งานนะคะ ก็คันนี้ก็เหมาะนะคะ เงื่อนไขเหมือนเดิมค่ะ ออกรถ สองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ ยี่สิบ งวดเท่านั้น ดีกว่าผ่อนมอเตอร์ไซค์นะคะ คันนี้รับประกัน เอาไปได้ใช้งานแน่นอน รถคันนี้ทำครบจบแล้วนะคะ สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ อ๋อ ต้องมีเติมน้ำมันด้วยนะคะ ถ้าเอาไปต้องเติมน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็เงื่อนไขเหมือนเดิมค่ะ ขอคนพักบ้านตัวเองโซนปทุมนนทบุรีนะคะ หรือกรุงเทพก็ได้ ส่งเอกสารมาให้เราดูก่อนก็ได้นะคะ ก่อนเข้ามาดูรถ หรืออยากจะมาดูรถก็มาดูได้นะคะ ที่แยกสวนสมเด็จจังหวัดนนท์นะคะ หรือถ้าใครใจร้อนก็โทรมาตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงพบกันนะคะ บ๊ายบาย